เซอร์ไพรส์ลุ้นข่าวดีหมาก ปริญลงละครเรื่องใหม่ประกบกับสองนางเอกซุปตาร์ เป็นพระเอกหนุ่มมากฝีมือเบอร์ต้นๆของช่อง สาม เลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มหมาก ปริญที่ก่อนหน้านี้มีละครที่เพิ่งจบลงไปอย่างเรื่องตราบฟ้ามีตะวันร่วมงานกับเก้า สุภัสสราที่สามารถโกยเรตติ้งไปแบบถล่มทลายเลยล่ะค่ะ เป็นอีกหนึ่งพระเอกที่มีเคมีสาธารณะกับนางเอกคนไหนก็ดูเหมือนว่าจะเข้ากับเขาไปได้สมหมดเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้ยังมีละครกำลังถ่ายอยู่กับนางเอกสาวแต้วณฐพรเรื่องเกมล่าทรชน ท่ามกลางแฟนจอแก้วชิดจอรอดูหมากจะมีผลงานเรื่องใหม่ต่อเลยหรือไม่ ล่าสุดหากไม่พลิกโผทราบมาว่าเขาถูกวางตัวไว้ถึงสองเรื่อง โดยนางเอกหากเป็นไปตามโผเรื่องแรกคืนจอพบกันครั้งแรกกับญาญ่า อุรัสยาและอีกหนึ่งเรื่องประชันบทบาทกับโบว์ เมลดาซึ่งจะเป็นไปตามนี้หรือไม่รอลุ้นไปพร้อมๆกันแต่ที่ไม่ต้องรอนานเปิดดูคลื่นชีวิตผลงานสุดปังอีกหนึ่งเรื่องดูกันให้หายคิดถึงทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ทางช่อง สาม และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ